มาครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจครับ Vios ตัวรองท็อปฮะ หนึ่งจุดห้า รุ่น G ครับแบบโคตรถูกคุณผู้ชมครับโคตรถูกที่ว่าคือเท่าไหร่ฮะรุ่น G นะปกติ เอาเป็นว่ารุ่น Mid เนี่ย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ถึง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า นะครับวันนี้รุ่น G ระบบทุกอย่างเทียบเท่ากับรุ่น Mid ต่างกันที่เบาะหนังอย่างเดียวนะครับรุ่น Mid จะเป็นเบาะหนังรุ่น G เป็นเบาะผ้าที่เหลือเหมือนกันครับจอกลางทัชสกรีนแอร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดิสเบรกสี่ล้อกล้องถอย เทียบเท่ากันหมดทุกอย่างเลยระหว่างรุ่น G กับรุ่น Mid แต่วันนี้รุ่น G คันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทคุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสามร้อย โคตรถูกนะครับใครสนใจอยากได้แบบว่าตัวรองท็อปราคาถูกๆเลยนะฮะ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสามร้อย จัดได้จัดตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมฮะ บิว Vios มือสอง พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาดู Vios Gen สาม อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจครับ สนใจในเรื่องอะไรฮะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเอามาทำราคาที่ค่อนข้างจะว้าวฮะ เรากำลังอยู่กับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น G ครับ ปี สองพันสิบแปด ราคาค่าตัวของคันนี้อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท คุณผู้ชม ฟังไม่ผิดฮะ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นครับฟรีดาวน์จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ ห้าพันสามร้อย บาทนะฮะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้นะครับ สวยงามน่าใช้คุณผู้ชม Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น G เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวรองท็อปนะฮะ ถ้าโฉมเนี่ยนะครับ โฉม Gen สาม อ่า ตั้งแต่ปี สิบแปด ลงมานะครับ มันจะมีชื่อเรียกว่ารุ่น J รุ่น G นะฮะ ไล่ใหม่ รุ่น J รุ่น E รุ่น G แล้วก็รุ่น S นะครับ รุ่น G เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวรองท็อปเลย เทียบเท่ากับรุ่น Mid นะฮะ รุ่น Mid ก็คือตัวรองท็อปแต่เปลี่ยนชื่อเรียกตั้งแต่ปี สิบเก้า เป็นต้นไป เป็น Entry Mid แล้วก็ High นะฮะ เทียบเท่ากันทุกอย่างครับกับ Vios รุ่น Mid แต่ในเรื่องของราคานะครับจะแตกต่างกันอยู่ประมาณ สี่ถึงบาท อ่า สี่หมื่น บาท ห้าหมื่น บาท หกหมื่น บาท ถึง เจ็ดหมื่น บาทเลยสำหรับ Vios ตัวรองท็อปคันนี้กับปัจจุบันนะครับต่างกันแค่ปีเดียวแต่ราคาเนี่ยต่างกันเยอะเลย วันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกฮะให้คุณผู้ชมได้รับชมกันถ้าเกิดว่าใครอยากได้ Vios ตัวรองท็อปไปใช้อีกสักคันหนึ่งนะครับรุ่น G คันนี้น่าสนใจฮะอาจจะเป็นรถที่แบบว่า ต้องพูดตรงๆเนาะมือเดียวจากป้ายแดงครับโครงสร้างเนี่ยไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับแต่ผมต้องบอกตรงๆว่ามันอาจจะไม่ได้ว้าวมันอาจจะไม่ได้แบบว่า เฮ้ยดีที่สุดในบรรดาที่ผมจอดจอดอยู่มันอาจจะไม่ดีที่สุดแต่ ถ้าเป็นตัวรองท็อปคันนี้ราคาดีที่สุดนะครับรายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวผมพามาเดินรับชมแบบพร้อมๆกันเหมือนกับว่าพี่เดินมาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น G ครับปี สิบแปด สามแสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนๆฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ ห้าพันสามร้อย นะครับคันนี้นะฮะเลขไมล์อาจจะเยอะนิดนึงเดี๋ยวผมพาไปดูเลขไมล์นะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมบริการให้นะครับหนึ่งปีมีปัญหาเข้าศูนย์ Toyota ได้ทั่วประเทศ หนึ่ง ปีกับอีก สองหมื่น โลนะครับประกันเครื่องเกียร์เข้าศูนย์ Toyota เลย เพราะฉะนั้นสบายใจได้ เดี๋ยวผมพาเช็ครถ ถ้าเกิดใครชอบราคา ใครอยากได้ตัวรองท็อปที่มันมีออปชั่นครบและไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยแบบเนี้ยสวยใสแบบนี้ล้อแม็กฮะดิสเบรกสี่ล้อครับ จอตรงกลางครับ touch screen มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อย ระบบแอร์เป็นระบบออโต้ใครอยากได้ตัวรองท็อปครับ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่น เอาไปใช้สบายๆผ่อนอยู่ ห้าพันสามร้อย แบบนี้นะฮะจัดมาจัดได้จัดนะครับตำหนิของคันนี้ฮะคุณผู้ชมตอนคันนี้มันเก็บงานอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะชี้ให้จะมีแก้มฝั่งนี้ นะที่รู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดจะเอาไปเก็บสีในเรื่องของริ้วรอยผิวพรรณอะไรพวกนี้นะฮะแก้มแก้มฝั่งนี้ แต่แก้มเดิมนะอ่าบอกก่อนแก้มเดิมนะครับแก้มเดิมบางๆเลย แต่มีเก็บสีเก็บสีบ้างเล็กน้อยแล้วก็ฝากระโปรงท้ายนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีจุดใหญ่อะไร อันนี้คือตำหนินะครับที่ผมต้องแจ้งก่อนนะครับก็ตามสไตล์ผมฮะมีตรงไหนผมบอกว่ามีนะครับคันไหนเดิมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยผมก็บอกเดิมครับไม่มีปัญหาอะไรนะไอ้ตรงนี้ก็คือมีแก้มกับฝาท้ายนั่นเองนะครับล้อแม็กฮะเดิมๆเลยนะอลอยลมดำปัดเงานะครับดิสเบรกสี่ล้อนะฮะยางเป็นปียี่สิบสี่นะครับยางสี่เส้นเป็นปียี่สิบสี่สบายๆครับที่เหลือเดิมๆครับประตูขอบเม็ดอาร์เดี๋ยวพาไล่แกะนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสามร้อย นะครับเอาแบบ Vios ตัวรองท็อปไปใช้คุ้มๆครับ เดิมๆเลย กระจกบานหน้า Toyota ฮะคุณผู้ชม ภาษีพรบนะครับผมต่อให้ครบหมด ภาษีพรบผมมีให้ครบเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับแก้มเหลี่ยมสันต่างๆ เดิมๆ ผิวพรรณรอบคันสวยงาม กระจกครับ นี่บานเดิม Toyota แล้วก็มี auto alarm ฮะสัญญาณการขโมยให้นะครับนี่บานเดิม Toyota หมดเลยนะภายในอ่ะมามาดูกัน เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมจะพาไปสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เปิดฝาโปรงข้างหน้าดูด้วยว่าเออแต่ละจุดเนี่ยน็อตคานอะไรพวกเนี้ยมันมีขยับไหมนะครับรถเดิมไหมฝากระโปรงเดิมไหมเสียงเครื่องยนต์เป็นยังไงกับรถปี สิบแปด ในราคาแค่ สามแสนหนึ่งหมื่น นะผมกล้าบอกได้เลยว่าถูกสุดในตลาดแล้วนะตอนนี้นะครับ อ่าใครอยากได้ถูกกว่านี้มีไหมมีนะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ผมมีอยู่อีกสัก สองสาม คันนะครับใครอยากได้ถูกๆเลยนะแต่มันจะได้เป็นรุ่น J รุ่น E นะอ่ะคันนี้รุ่น G ตัวรองท็อปราคาเท่านี้มีคันเดียวเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับห้ามพลาดติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรหน้าคลิปนะครับจัดได้จัดนะครับนี่ภายในฮะมีจอกลาง touch screen ให้เรียบร้อยแอร์ออโต้พวงมาลัยก็เป็นหนัง multifunction นะครับเรียบร้อยสวยๆเนียนๆภายในตกแต่งด้วยสีดำกับ rose gold นะงามเลยนะฮะไล่โครงสร้างให้ดูก่อนอันดับแรกโครงสร้างเดิมครับน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆนะสบายใจได้ในเรื่องของโครงสร้างรถยนต์นะครับเพราะว่าทุกคันเนี่ยผมมีบริษัทนะ third party นะครับเข้ามาตรวจสอบรถให้เองนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับพร้อมออกกับเขาเรียกว่าพร้อมออกใบ cer ตัวรถให้เรานะครับขึ้นเว็บไซต์ของธนาคารให้เลยว่ารถคันนี้การันตีเกรด A ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับนี่เดิมๆฮะแผ่นเพจปีสิบแปดแท้ๆนะครับนานๆจะเข้ามาทีนะรถล็อตนี้นะถือว่าค่อนข้างจะถูกเลยเอามาทำราคาเอามาทำโปรโมชั่นกัน สามแสนหนึ่งหมื่น บาทคุณผู้ชมได้รุ่น G เนี่ยนะฮะได้แบบว่าตัวรองท็อปอะง่ายๆเลยนะครับปัจจุบันรุ่นรองท็อปเนี่ยขายอยู่เท่าไหร่ฮะเริ่มต้น สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ไปจนถึง สามแสน แปดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมจะสังเกตได้เลยนะฮะว่าราคาเนี่ยมันต่างกันที่ สี่หมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ออปชั่นครบๆแบบเนี้ยในราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาท คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน โครงสร้างเดิมนะครับ ประตูผิวพรรณเดิมๆอ่ะดูให้เหมือนกับว่าพี่มาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว warranty นะศูนย์โตโยต้าหนึ่งปี สองหมื่น โลผมมีให้ ยางปี ยี่สิบสี่ พี่ใช้ยาวๆนะครับภาษีพรบผมมีให้ครบหมดพี่ใช้อย่างเดียว ในราคานี้เลย สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสามร้อย สนใจทำยังไงครับ มุมขวาล่างมีเบอร์โทรผมอยู่ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับ เป็นเบอร์โทรส่วนตัวผมเอง แล้วก็เป็นเบอร์ไลน์เหมือนกัน แอดไลน์เข้ามาคุยได้นะครับ นี่คุณผู้ชมดูอ่ารอยคีบระบบโรงงานนะครับ กับรถราคานี้ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท บางคนอาจจะคิดแล้วนะ คุณบิว เอารถอะไรมาขายให้ผมเนี่ย สามแสนหนึ่งหมื่น บาท รถมันจะเดิมหรือเปล่า เนี่ยพี่ดูด้านท้ายเนี่ยรอยคีบระบบโรงงานเนี่ยยังอยู่เลยนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตเนี่ยเดิมๆไล่ยาวไปเลย นี่ครับ ครบทุกเม็ดแบบเนี้ยนะ สบายใจได้ซื้อขายกันกับผมนะครับ มีตรงไหนผมก็บอกมี อย่างคันนี้มีแก้มขวาเนาะ แก้มขวาที่ผมเก็บงานมาเนาะ ฝากระโปรงท้ายอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็เก็บงานเก็บสีมาให้ อ่ะ ตรงนี้ก็บอกมีเล็กๆน้อยๆแต่โครงสร้างรถเดิมแค่นั้นเองนะครับ แล้วเอาราคานี้ไปใช้ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสามร้อย ผมก็เลยมองว่าอ่ะคุ้มค่าไปอีกหนึ่งทางเลือกให้พี่ๆที่แบบว่าอยากจะประหยัดงบตัวเองนะครับ อยากได้ความคุ้มค่านะ ในราคาที่มันแบบว่าเราจับต้องได้ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท เราได้ Vios Gen สาม แบบนี้ไปใช้นะฮะ ด้านหลังครับโลโก้นะ Toyota โลโก้ Vios นะครับ แล้วก็โลโก้รุ่น G นะ มีติดตั้งให้ครบถ้วนนะครับ จะมีแค่โฉมนี้แหละ ปีนี้แหละสุดท้ายแล้วที่มีโลโก้บ่งบอกว่า เป็นรุ่นย่อยแบบไหนนะครับ เพราะว่าถ้าปี สิบเก้า เป็นต้นไปนะฮะ ไอ้โลโก้ตัวนี้นะฮะ โลโก้ตัว G ทั้งหลายเนี่ยเขาจะไม่มีแล้วเขาจะเอาออกนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้แล้ว สอง จุดครับ กล้องถอยมีแล้ว สอง จุดนะครับ เดี๋ยวมาดูท้ายกันนิดนึง ความเดิมของด้านท้ายนะฮะ ฝากระโปรงนี่ทำสีนะ บอกก่อนนะครับ เก็บงานริ้วรอยอะไรพวกนี้นะฮะ เนี่ยมันจะเป็น มันจะเห็นเป็น เป็น เป็นคลื่นอยู่นิดนึงนะครับ นะ เนี่ย นะ มีตรงไหนผมบอกมีนะ คุณผู้ชมคุยกันแบบตรงไปตรงมาฮะ แต่ชนหนักไหมไม่มีแน่นอนนะครับ ชนหนักไหมไม่มีแน่นอน อ่ะดูยังไงชนหนักไม่มีนะครับ ดูคานด้านหลังครับ คานด้านหลังนี่ถ้าชนหนักมาถึงคานด้านหลังนี่คือเลิกเลิกคุยกันเลยนะครับ ซึ่งบริษัทเพชรยนต์หรือว่าตัวผมเองเนี่ย ผมไม่เอามาขายอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้สบายใจได้เนี่ย คานเดิมๆ น็อตเดิมๆทุกอย่างนะครับ เปิดท้ายดูฮะ เครื่องมือไม่แรงยางอะไหล่ครับ มีให้ครบถ้วนหมดทุกอย่าง นะครับ นี่ท้ายฝั่งขวาครับ รถชนมาไหมดูฮะ นี่สีน้ำมะพร้าวครับ สีขาวเปลือกไข่แบบนี้ นะครับ แผ่นแดมอยู่ครบถ้วนนะฮะ ดูรถเนี่ยเหมือนกับว่าพี่มาดูรถเองเลย ผมถ่ายให้ดูทุกจุดเพื่อความสบายใจ เพราะว่าพี่ๆบางท่านอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกมาดูรถนะฮะ เดี๋ยวผมสปายเพิ่มเติมให้นะ ไอ้พวกนี้มันยังเปื้อนฝุ่นเลอะฝุ่นอยู่นะครับ วันนี้มาให้ดูก่อนว่า อ่ะเรามีคันนี้นะ ในราคานี้นะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอื่นๆเนี่ยเพื่อความเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้ใหม่หมดนะครับนี่ สวยงามคุณผู้ชมดูซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ลากยาวไปเลย นะฮะงดงามครับจัดได้จัด สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับทุ่นท่วนเอา Vios รุ่น G นะครับนี่รุ่น G ตัวรองท็อปไปใช้ในราคานี้ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสามร้อย สวยงามน่าใช้นะครับอ่ะมาดูต่อหลังดูไปแล้วเดิมแน่นอนนะครับเหลี่ยมสันตัวรถครับฝั่งขวาเป็นไงฮะ ตรงโค้งไปเลยนะครับไม่มีแบบว่าพายงพเยอประตูขยับขยื่นอะไรนะครับกระจกก็ยังเป็นบานเดิมโตโยต้าทุกบานอยู่เช่นเดิมนะครับทุกบานเลยนะคุ้มถามว่าคุ้มไหมใครอยากประหยัดใครอยาก save คุ้มแน่นอนน่าใช้รอยครีบ robot มีให้เห็นนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไล่ยาวไปเลยนะฮะสวยๆคุณผู้ชมครับจัดได้จัดแต่ถ้าเกิดว่าอ่าถ้าเกิดใครมีโจทย์ให้ผมว่าคุณบิวพี่อยากได้ปีใหม่ไม่น้อยมีไหมมีครับรุ่นมิดปียี่สิบไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ผมก็มีนะครับแต่วันนี้โจทย์ของคันนี้คลิปนี้นะครับก็คือ เราได้ในราคาที่มันคุ้ม สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าเกิดว่าปียี่สิบไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ยผมขายอยู่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคุณผู้ชมจะสังเกตได้ได้ว่ามันต่างกันไปอีก เจ็ดหมื่น บาทอ่ะวันนี้ก็เลยมาเอาใจพี่ๆนิดนึงที่อยากได้อยากได้สเปคตัวรองท็อปอะแต่อยากแต่อยากผ่อนในราคาแบบตัวเริ่มต้นอะนะฮะคันนี้เลย คันนี้เลยตอบโจทย์แน่นอนนะครับสวยๆเดิมๆหัวน็อตครับเสาบี ไม่มีรอยขยับขยับลงมาด้านล่างฮะ เนี่ยนะฮะอ่าสติกเกอร์ลมยางลมยางไนโตรเจนนะครับเนี่ยหัวน็อตไม่มีขยับทุกจุดเลยนะสวยๆภายในครับ อ่าวีออสรุ่น G นะครับยังคงเป็นเบาะผ้าอยู่แต่เป็นเบาะผ้าลายกราฟิกนะฮะถามว่าทำไมลายเบาะผ้าไม่เหมือนกันอันนี้จริงๆลายเบาะผ้าต้องเป็นลายนู้นนะฮะอันนี้ผมให้เขาใส่ชั่วคราวมาก่อนใส่ชั่วคราวมาเพราะตอนแรกเขาถอดเบาะทำสปานะผมก็เลยให้ใส่ชั่วคราวมาก่อนแป๊บหนึ่งนะเพื่อว่าที่จะอ่าขับมารีวิวได้นะครับจริงๆลายเบาะต้องเป็นลายนี้ ต้องเป็นลายนี้นะอ่าโอเคพวงมาลัยครับ multifunction นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ power ไฟฟ้านี่ traction control การลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีมีมาให้แล้วกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับอ่ะเดี๋ยวไปบนตัวรถนะครับไปบนตัวรถแล้วเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับก่อนสตาร์ทเครื่องดูแผงประตูนิดนึงนะครับแผงประตูนะฮะคุณผู้ชมสังเกตได้เลยว่ามันเป็นตกแต่งมาด้วยสีอ่า rose gold ที่เป็นออกสีชมพูแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าทองดอกกุหลาบมือเปิดเป็นโครเมียมนี่คือรุ่น G นะครับถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยมันจะดำทั้งแผงเลยอ่านี่ง่ายๆสังเกตง่ายๆนะครับกุญแจฮะ immobilizer นะครับดอกไขรีโมทแบบนี้นะครับเราก็บิดกุญแจ สตาร์ทเครื่องเดี๋ยวดูนะไฟสถานะโชว์ครบทุกอย่างนะครับแล้วสตาร์ทเดี๋ยวมันจะดับไป ชึ่งเดียวติดคุณผู้ชม นะชึ่งเดียวติดเลยดูเลขไมล์ฮะคุณผู้ชมครับคันนี้ไมล์ไม่น้อยอย่างที่ผมบอกไปแต่รถปีสิบแปดนะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน โลคุณผู้ชมไม่ต้องไม่สบายใจนะครับตรงเนี้ยผมเข้าใจดีผมเข้าใจอ่าลูกค้าดีนะครับว่าต้องมีความกังวลแน่นอนคุณบิวทำไมรถมันไมล์แสนเก้าพี่ไม่สบายใจเปลี่ยนอันนู้นเปลี่ยนนี้หรือยังพี่หนึ่งเลยนะครับข้อหนึ่งเลยรถนะครับเป็นรถหน่วยงานเขาจะเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลอยู่แล้วนะครับและตรงนี้เพื่อ แก้ปัญหาการไม่สบายใจผมแถมประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น โลเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศให้พี่ๆคนที่สนใจรถคันนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่ออกไปถ้ารถมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาจริงๆนะครับพี่เอาไปเข้าศูนย์โตโยต้าเปลี่ยนเปลี่ยนอะไหล่แท้จากศูนย์ได้เลยนะครับตรงนี้เคลียร์เนาะอ่าเพื่อความไม่สบายใจผมจัดให้นะครับแอร์นะครับมีออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับเย็นๆเลยจอกลาง touch screen นะครับรองรับนะหลายอย่างเลยนะครับเนี่ยใช้งานได้ใส่แผ่น ดี วี ดี ได้นะครับแล้วก็มีกล้องถอยให้ นี่มีกล้องถอยให้เห็นไหมแล้วก็ปรับแยกได้ด้วยซ้ายขวาเนี่ย อ่าจะซ้ายหรือขวาได้หมดเลยนะครับมีจอตรงกลางให้เอาไว้ขณะถอยออปชั่นมันครบแล้วคันนี้นะครับกับราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทผมมองว่าคุ้มนะเลขไมล์เนี่ย ก็ตามตาม ตามสภาพรถอะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นที่ผมไล่มาให้ดูไหมคือไมล์มันอาจจะเยอะก็จริงแต่คือรถโครงสร้างเดิมนะครับแล้วก็ในการแก้ไขของผมเนาะผมก็ไม่ได้ปล่อยให้แบบว่าให้พี่เซอร์นะผมไม่ได้มีแบบผมก็ warranty ให้ทุกอย่างอะพี่นะถูกไหม ถ้ามีปัญหากลับมาหาผมได้เลยหรือว่าไอประกันเครื่องเกียร์ที่ผมแถมพี่ไปนะพี่เอาไปเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับแต่อย่างที่ที่พี่เห็นเมื่อกี้นี้นะครับผมสตาร์ทกดทีเดียวติดเลยนะกุญแจนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูโครงสร้างหน้าตัวรถดูสภาพความพร้อมหน้าตัวรถฟังเสียงเครื่องยนต์มาดูกันว่าน้ำมงน้ำมันของเหลวอะไรมันไหลรั่วเยอะไหมมีความกังวลไหมนะแต่หายกังวลได้เลยครับรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงฮะรถมันเข้าศูนย์ตลอดครับกับราคาเนี้ยโคตรคุ้มแน่นอนนะครับไปดูต่อฮะ อ่าโอเคครับมาฮะคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันครับเครื่องยนต์ครับเหมือนกันเลยนะตั้งแต่ Gen สาม ตัวไหนก็แล้วแต่จนถึงเครื่องยนต์ตัวปัจจุบันก็คือปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ Duo วี วี ที ไอ นะฮะสี่สูบแถวเรีย ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือว่า หนึ่งร้อยแปด แรงม้าครับเป็นเครื่องยนต์น้ำมันล้วนฮะใช้เบนซินนะครับ อี แปดสิบห้า ได้นะจนไปถึง เก้าสิบห้า เลยนะผมก็แนะนำ เก้าสิบห้า นะครับสภาพความพร้อมของเครื่องคุณผู้ชมดูนะครับเครื่องยนต์เดินนิ่งๆไมล์แสนเก้านะอ่าผมไม่ไม่ปิดไม่กักนะไม่ได้บอกว่าไมล์น้อยบอกเลยว่าไมล์เยอะแต่คุ้มที่ราคามันถูกนะครับและและรถเนี่ยโครงสร้างเดิมนะเครื่องครับไม่มีเยิ้มเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วรถเข้าศูนย์ตลอดนะเสียงเครื่องยนต์คือเดินนิ่งๆเสถียรเสถียรแบบนี้เลย นะครับ mark สีตามโรงงานเนี่ยตามคอท่อเนี่ยคุณผู้ชมดูดิพวก mark สียังมีให้เห็นเลยนะครับนี่คือนี่คือ ความพร้อมของรถคันนี้ สบายใจได้นะครับอ่ะดึงก้านน้ำมันให้ดู นะครับ ไม่มีนะคงควันอะไรพวกแล้วเครื่องลงเครื่องหลวมนะครับไม่มีนะครับ อ่านะประมาณนี้เลยนะครับเบ้าโช้คฮะเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้โครงสร้างรถแล้วนะครับเดิมๆครับตะเข็บเม็ดอาร์เดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับน็อตคานนะครับน็อตแก้มมีขยับครับแก้มทำสีที่ผมบอกนะครับมีขยับนิดหน่อยนะตัวแก้มนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะนี่คุณผู้ชมดูตรงนี้ ฝากระโปรงรถคันนี้ น็อตไม่ขยับนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเชื่อไหมนะครับฝากระโปรงน็อตไม่เคยขยับนะไมล์แสนเก้านะเหลี่ยมคมกริบเลยนะครับฝากระโปรงตาปั๊มโตโยต้าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าขับไปไหนแล้วฝากอ่าเขาเรียกว่า ไอตัว หินเนี่ยไม่กระเด็นใส่เลยหรือยังไงนะครับแต่ก็ตามภาพครับคุณผู้ชมมันไม่มีรอยขยับจริงๆนะครับเนี่ยน็อตคานไม่มีรอยขยับนะครับไม่เยอะจริงแต่รถเดิมแน่นอน นะครับไม่เยอะจริงรถเดิมแน่นอนดูนะดูน็อต นะครับดูน็อต ดูเบ้าโช้ค อ่ะน็อตฝากระโปรงสองฝั่งคุณผู้ชมดู นะครับไม่มีรอยขยับแม้กระทั่งตัวในก็ไม่มีรอยขยับเหมือนกันอ่ะซูมไปใกล้ๆนะครับมีแต่รอยดำไม่เฉยนะเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับเหลืองๆเงี้ยของแท้แน่นอนนะถ้าใหม่กิ๊บเนี่ยต้องระวังนะครับสติกเกอร์ไม่ปรับอากาศอ่าซีล เล็บจิกเข้านะครับนี่คือข้อดีของรถคันนี้ฮะราคาถูกนะครับไม่อาจจะเยอะนิดนึงแต่ผมแก้ไขด้วยความที่เราไม่สบายใจเนี่ยเอาไปเลยครับประกันเครื่องเกียร์เข้าศูนย์โตโยต้าไปเลยหนึ่งปีนะฮะ รถเนี่ยสตาร์ทเครื่องเดียวติดเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมตัดสินใจได้จากการที่คุณผู้ชมเห็นนะครับใครเห็นไม่ชัดดูคลิปแล้วไม่เคลียร์โทรหาผมได้จะเข้ามาดูรถมาได้นะครับติดต่อผมได้โดยตรงเบอร์โทรหน้าคลิปเลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับส่วนใครที่จะเข้ามาโทรหาผมก่อนเนาะนะโทรมาคุยกันก่อนเบื้องต้นนะครับเผื่อเผื่อรถมันไปแล้วอย่างเงี้ยจะได้ไม่เข้ามาเกอร์ด้วยนะครับเพราะว่ารถไปไวมากนะครับคันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น กิโลนะครับเข้าศูนย์โตโยต้าไปเลยนะภาษีพรบมีให้ครบหมดนะครับเล่มมีครบพร้อมทุกอย่างนะฮะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครที่อยากได้ Vios ตัวรองท็อปในราคาถูกๆเนี่ยผ่อนอยู่ ห้าพันสามร้อย เนี่ยเริ่มต้นนะจัดได้จัดนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าครับสวัสดีครับ